ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง มาขันตำบักแตงบัดนี้มากินค่ะ ตำไปแล้วบัดนี้มากินนำกันมา มา มาพี่น้องมา จวดจวดนำกัน แซ่บแซ่บ ใส่หมากกระถินของเฮาพร้อม แซ่บ มานำกัน ผักเฮา บ่ต้องใส่ผักหลาย กินจั่งซี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง มาเด้อ ให้พี่น้องเบิ่ง มันฮ้อนแฮงพี่น้อง ฝนบ่ตกก็ฮ้อนค่ะ ฮ้อน ฮ้อนบ้านทางพุ้นฮ้อนบ่ ทางพี้ว่าฮ้อนแฮงแท้ มา มากินนำกัน ตำบักแตงในมื้อ เทิงสะตอเฮาก็มี เทิงผักเม็ดหมากกระถิน เม็ดกระถิน แซ่บแซ่บ สะตอเฮา มีคนเดินผ่าน มีคนเดินผ่านข้างหลัง ขออภัยหลายเด้อพี่น้อง มีคนเดินผ่านข้างหลัง เสื้อก็บ่ใส่ ที่เพิ่นเดินมาอีกเด้อ ผู้บ่ใส่เสื้อ แซ่บคักพี่น้อง แซ่บคัก มื้อนี้ตำบักแตง บ่แม่นตำบักหุ่ง สะตอ น่าสะตอกับผักกาดเสบ เผ็ดไปได้ พริก สะตอค่ะ ใบผักเกษตร ไปเก็บผักเกษตร ขออภัยหลายพี่น้อง แซ่บไปแต่ไหน โอ้ย โอ้ย <coughs> ปลาไหล เฮ็ดหยังเนาะ ไทบ้านไทเฮือน เอ้า บ่เสร็จ ต้องสะตอนะ เอามา โอ้ย แซ่บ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  กินเบิดเคิ่งถาดเลย เอา อิ่มแล้วพี่น้อง เผ็ดคัก จะขอฝากพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกำลังแรงใจให้ช่องแบบบ้านๆ พากินพาเที่ยว น้องใหม่ในวงการ ขอฝากเนื้อฝากตัวนำพี่นำน้องหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า